สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ได้มีโอกาสทำ มาทำคลิป เกี่ยวกับ การใช้น้ำหมักของเรานะครับน้ำหมัก อะมิโนซูเปอร์กรีนพาราแม็กนะครับ มีหลายคนสงสัยว่า น้ำหมักชนิดนี้ทำมาจากอะไรนะครับ เขาบอกได้เลยนะครับทำมาจาก พืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับสกัดครับ เป็นพืชนานาพันธุ์หลายอย่างครับสี่ห้าอย่างมาสกัดรวมกันหมักไว้ เป็นหนึ่งเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบ ที่ว่าเป็นพวกหอยเชอรี่หอยอะไรที่เขาเอามาใช้นะครับ เคยสำรวจมาแล้วครับ มีคนใช้แล้วพวกหอยเชอรี่อะไรพวกนี้มาหมัก ต้นยางเป็นเชื้อราหมดครับหมดทั้งสวนผมก็เลย ไม่เคยคิดจะใช้ครับ มันเป็น พืชพันธุ์สกัดจากธรรมชาติครับพืชนานาพันธุ์เอามาหมักรวมกันไว้นะครับ มาดู ผลงานเมื่อคืนครับนี่นะครับ มาดูครับเพื่อนๆเป็นยางสองมีดนะครับ สองมีดที่ใช้น้ำหมักสูตรนี้นะครับ น้ำหมักนี่ไม่ใช่สูตรใครครับสูตรผมคิดเองครับเป็นน้ำหมักที่สกัดจาก ธรรมชาติจากพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ ใช้ง่ายครับแค่ใช้แปรงสองนิ้วจุ่มทาเลยครับทุก สิบถึงสิบห้า วันนะฮะ แต่สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็น อ่าผมเพิ่งใส่ สารป้องกันเชื้อราในหน้ายางนะครับ เพิ่งกรีดได้เดือนกว่าครับ ดูครับอันนี้ก็เป็น น้ำหมักเหมือนกันครับน้ำหมัก น้ำหมักที่ยังไม่ได้ ผสมสารกันเชื้อรานะครับ ส่วนตรงนี้ตรงนี้ก็มาก็เป็นผสมสารกันเชื้อราหมดแล้วนะครับ ป้องกันราก็คือ มันจะมีราดำ ราชมพูนะครับ ใช้ได้ครับดีครับ น้ำยางก็ออกดีด้วยเปลือกยางนิ่มนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับเอ่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากจะลองใช้น้ำหมักดูครับก็ สอบถามมาได้ครับทาง ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เขาบอกว่าสูตรนี้มันไม่ใช่สูตรเป็น น้ำหมักที่ทำจาก หอยเชอรี่พวก เนื้อสัตว์พวกอะไรนะครับเป็น น้ำหมักที่ได้จากธรรมชาติคือพืชพันธุ์ธรรมชาติเอามาหมักไว้ หลายวันนะครับจนได้ น้ำหมักสูตรนี้มาครับ ปลอดภัยครับปลอดภัยกับต้นยางครับป้องกันราเชื้อราราดำราชมพูครับ เปลือกยางนิ่มครับทำยางออก ดีมาก อันนี้สองมีดนะครับเพิ่งกรีดได้สองมีดเอง กรีดวันเว้นวันสองมีดนะครับ ครับ แล้วก็ ในสนใจก็ ทักทายกันมาได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ นี้แล้วก็หรือว่าใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ครับขอบคุณครับขอจบคลิปนี้เพียงไว้เท่านี้นะครับก็กดถูกใจกด ไลค์กดแชร์กันได้นะครับสำหรับน้ำหมัก บำรุงหน้ายางชิ้นเข้มข้นนะครับอะมิโนซุปกรีนพาราแม็กนะครับ ก็ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ